จริงเหรอเหรอดีใจด้วย ไม่หรอกมันอยู่ที่ความพยายามของเธอ
Open house
มีอะไรให้ลดาช่วยไหมคะ ลดาช่วยได้ค่ะ ลดาช่วยได้ค่ะ
อ่ะเข้ามาใหม่อีกรอบครับผม
หรือว่าอยากให้ช่วยแนะนำและฝากถ้ามีใครที่ชอบอะให้ส่งให้ด้วย
เออ แต่ดูง่ายจริงด้วยว่ะ แต่ โห จะดูยังไงดีเนี่ย คงไม่ได้ไปไหนเลยอะ
เอ่อสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา
อืม
สวัสดีพี่นนท์สวัสดีพี่ณรงค์นะอ่าชานนท์นะครับคุณ
พี่คิดเองแบบนี้ แต่ก่อน ผมไม่รู้เรื่องแต่ไม่มี
สวัสดีมานาผมเน็ตจะไม่โอเคเปลี่ยน
แต่ใช้เวลาคิดนานเลยอะ
ได้เลยค่ะ
มุม
แต่เว
อ๋อเน็ตหมุนเหรอฮะ
มีการเรียนโลกทั้งๆที่พูดทั้งๆที่พูดกับคำจำลองและ
โห ไทยเฉย
ฉันพยายามเรียนรู้ความรู้สึกแต่ยังไม่สามารถเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงเจ็บปวด
ไม่นาหมุนหมุนแล้วครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้โดนใครมาภายในหัวข้อ
เพราะบางที
อ๋อ
พอพูดจริงๆมันก็เป็นความจริง
เอเอสยังหมุนเหรอ
ตอนนี้ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณเพิ่มขึ้นสองเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องความสัมพันธ์ไทยและจีนความสัมพันธ์ไทยและจีนเนี่ยมีขนาดยาวนานที่สุดหนึ่งร้อยปีเลยนะคะ อืมแค่นี้เราไม่เข้าใจอะไรใช่ไหมการนำเสนอของเราเนี่ยถูกต้องและเอาใจช่วยหรือยัง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ เหมือนมีครูส่วนตัวเลยอะ
ถูกครูอ้ำไม่ไม่ไม่ตัวอยู่อยู่ที่ครูอ้ำทั้งหมด
ผมลงไปที่พารากอนมาส่งครับ
ไม่อยู่ที่ครูอ้ำทั้งหมดมีสามตัวหรือสี่
โอ้โห
มีสี่ใช่ไหม
หมุนใช่ไหมครับรอแป๊บนึงนะ
อยู่ที่ครูสอง
โอ้
ตอนนี้เข้าไปอีกสองตัว
ใช้ได้ ครูถามจริงเหอะ ใช้ เอ ไอ ทำหรือทำเอง
ผมใช้ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ไม่ได้เป็นคนเดียว อืม ตอนแรกผมคิดเลยนะว่า เอ ไอ จะทำให้เราขี้โกง แต่จริงๆแต่ทำให้เราเก่งขึ้น ถ้าใช้มันอย่างสร้างสรรค์
หมุนใช่ไหมฮะยังหมุนอยู่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยมีมีคนแซวพิธีกรด้วยกริ้ว สวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย นี่คือ ห้าร้อย คนที่เป็นกลุ่มต้นแบบตัวอย่างที่จะมา Open House เปิดบ้านกาญจนาใช่ไหมคะ ขอเสียงกรี๊ด boost พลังนิดนิดนึงนิดนึงเพราะชอบตัวใส่แว่นเนี่ย
มาถึงแล้วโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์
โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยอยากจะย้ายไปสอนประถมบ้างแล้ว น่ารักจังเลย อ่ะ ขอเสียงเด็กประถมสวัสดีดังๆหนึ่งครั้งสามสี่ โอ้ยน่ารักจังเลยขนลุกอะพี่มอส
เล่นกับตื่นเช้าขนลุก
love เออขนลุก love เด็กประถมจังเลย น่ารักมากเลย
เออน้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างก็ไม่รู้เนอะ
อ่ะ น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรบ้าง โอ้โห
โอ้โหฟังรู้เรื่องมากเลย
ฟังไม่ทันนะคะอันนี้พี่ไก่นะ พิธีกรพี่ไก่แล้วก็พิธีกรพี่มอส
กล้าที่จะบอกว่าพี่ไก่เหรอ
อ่า ห้ามเรียกป้า ใครเรียกป้าโดนค่ะ เออ
เออใครเรียกป้าเรียกลุงเอาไม้เถอะ
อ่าต้องเรียกพี่ไก่เออ
เดี๋ยวเราไปเอาของรางวัลมาก่อน
เอาเอาเพื่อนมาด้วยใช่ไหมเฮ้ยเรามีของรางวัลอันนี้เป็นเป็นงานเดียวเป็นงานเดียว เออไม่ได้มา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 
แม่
เออ โอ้อาปรบมือ โอ้ยน่ารัก อ่า มาจากโรงเรียนอะไรครับ
บอกเลยว่า พี่ไก่พี่ไก่
ครับ หนึ่ง
ขอชื่อเต็มทอหนึ่ง
เทศเอ่อโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดวัดสังฆารามครับ
ปรบมือ
เออ้
โอ ยน่ารัก
คือ แค่แนะนำตัว
อ่ะขอชื่อก่อน ขอชื่อก่อน
เราก็
ขอชื่อก่อน ขอชื่อก่อน
อ่ะขอชื่อก่อน
ชื่อ อั้นครับ
ชื่ออั๋น
อัน ชื่ออัน
อั๋นครับ ชื่อจริงนามสกุล
พิธีกรดอกจันครับ
สุดยอด บ้านอยู่ไหน
เออ
เอ่อ
อ่าจำบ้านไม่ได้
บ้านอยู่ข้างบนแล้ว
จำบ้านไม่ได้
เอ่อน้องบัวครับ
น้องบัว